เวลาแต่งหน้าไปรำนะคะ จะต้องแต่งหน้าเยอะมาก ทั้งรองพื้น ทั้งแป้งผสมรองพื้น ทำให้รู้สึกหนักหน้ามากๆ ไม่สบายผิวหน้าเลยค่ะ แต่พอได้ลองใช้โซลาคุชชั่นนะคะ ก็ชอบเลยค่ะ เพราะว่ามันทั้งเนียนทั้งปกปิด แบบสบายผิวมากไม่หนักหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันเนียนและปกปิดดีมากๆเลย ขนาดแต้มแค่นิดเดียวนะคะ แห้งไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ยังต้องเติมแป้งผสมรองพื้นอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าสบายหน้ากว่าตอนที่ใช้รองพื้นหนักๆเยอะเลยค่ะ อีกอย่างเราเป็นคนเหงื่อเยอะ แล้วพอใช้รองพื้นหนาๆเนี่ยมันก็จะเป็นคราบค่ะ แต่พอได้ลองใช้โซลาคุชชั่นนะคะ แห้งไม่เป็นคราบเลยทำให้รู้สึกชอบโซลาคุชชั่นตัวนี้มากๆเลยค่ะ ปกปิดเนียนสวยไม่เหนอะหนะหน้า สบายผิวมากค่ะ
Sola.